ดูใจคนใช่รู้แน่แค่วจี เพราะอาจมีพิษสงร้ายไว้แอบแฝง จะหลอกเราเอาหัวใจไปต้มแกง จงระแวงเผื่อใจมั่งระวังภัย ใจมนุษย์สุดยากนักจักยังถึง มันลึกซึ้งซึ่งคดเคี้ยวกว่าเกลียวไม้ ทะเลลึกภูสูงนั้นมันวัดได้ แต่ว่าใจของมนุษย์สุดประมาณ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยให้ดูเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ทำสถิติเข้ามาแล้ว 26 งวดนะครับผมแต่ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับผมที่ทำให้ผิดหวังนะครับผมแต่ยังไงเราก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ คนที่เล่นหวยเป็นเล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้และเข้าใจดีนะครับว่า สูตรหวยนะครับก็ต้องมีวันผิดพลาดกันบ้างนะครับ เพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับ มีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผมคราวนี้ไปดูสถิติกันเลยนะครับผม นี่นะครับคือสถิติที่ผ่านมานะครับผมที่บอกว่า เข้ายังไงนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าล่างล็อกนะครับผม จะให้เลขเด่น3ตัวนะครับ3ตัวอย่างนี้นะครับผม บางงวดก็มา1ตัวนะครับ บางงวดก็เข้า2ตัวนะครับ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ นำไปเข้าคู่กับเลขที่ตัวเองชอบก็ได้นะครับผม นี่คือตำแหน่งที่ออกนะครับ นี่คือตำแหน่งตัวเด่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูแบบช้าๆชัดๆกันเลยครับสำหรับใครที่เคยได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับผมดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม ช่วงต้นปีพ.ศ. 2558 นะครับทำสถิติเข้าดีๆต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับสุดยอดนะครับ เข้ายาวเลยนะครับ ก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับสะดุดบ้างประปรายนะครับ ธรรมดาเลยครับ ไม่มีสูตรหวยสูตรไหนที่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับ แต่ว่าถ้า ทำสถิติเข้าได้ดีขนาดนี้นะครับ ผู้ที่เล่นหวยเป็นเล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้และเข้าใจดีนะครับว่า สุดยอดนะครับผม เราก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ เห็นไหมครับ เข้าได้ดีจริงๆนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่พอมาขึ้นต้นปีพ.ศ. 2559 นะครับ เริ่มมีสะดุดนะครับ เริ่มงอแงนะครับผม เริ่ม เดินไม่ค่อยเป็นท่านะครับ <laughs> มีสะดุดหกล้มบ้างนะครับ ธรรมดาเลยครับ หวยนะครับคือการเสี่ยงโชคนะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับว่า มันคือการเสี่ยงโชคนะครับ มันก็ต้องมีวันผิดพลาดกันบ้างนะครับผม ในงวดวันที่ 16 เดือน 5 นะครับ ให้ตัวเด่นไปนะครับ 120 สูตรนี้คำนวณหาเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ครับ รางวัลที่ 1เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ ก็คือ 739 นะครับ ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับผม ให้ตัวเด่นตัวนี้นะครับ หวยออกตัวนี้ครับ ไม่มาสักตัวนะครับผม หายมิดจ้อยเลยนะครับ โอ้โห เล่นเอาซะเจ็บ ทำให้จุกเลยนะครับผม แต่ยังไงเราก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ คราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่ 1 เดือน 6 กันบ้างนะครับ นี่ครับตัวเด่นของสูตรนี้นะครับ ถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ยังไงก็แบ่งรับแบ่งสู้กันด้วยนะครับ 50-50 ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสะดุดแล้วนะครับ มันอาจจะทำให้เราเจ็บอีกก็ได้นะครับผม ก็อย่าเพิ่งไว้ใจมันนะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับโปรดช่วยกดด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีสูตรหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตรงๆมาฝากนะครับ จะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับ จงโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ